What New SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในหัวข้อ Detailing Mode Enhancement นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ เขาได้มีการปรับปรุงในส่วนของตัวฟังก์ชัน Detailing Mode ในส่วนของตัว Detailing Mode นะครับ เขาได้เพิ่มในส่วนของตัวฟังก์ชันตรงแถบตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มในส่วนตัว Detail View นะครับ Break View Crop View แล้วก็ Empty View นะครับ ที่เขาเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมานะครับ สามารถทำงานได้ในโหมด Detailing แล้วนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ break view นะครับอ่าผมจะเริ่มนะครับ ผมจะ break view ตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นจุดที่สามนะครับอ่าแล้วก็เลือกรูปแบบเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มในส่วนตัว dimension ได้นะครับ ผมก็บอก dimension เพิ่มเลยนะครับ ว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับอ่าเท่าไหร่นะครับ dimension เนี่ย ตรงนี้เราก็บอกได้เลยนะครับอ่าเพียงเท่านี้เองนะครับ แล้วก็สามารถบอกขนาดในส่วนตัว dimension ได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็น detail view นะครับ ตรงนี้ได้นะครับผมก็บอก detail view ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อผมได้ทำการบอกในส่วนของตัว detail view นะครับ ผมก็มาบอกขนาดในส่วนของตัวรูเจาะนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งของ call out เลยนะครับ ตรงนี้อ่านะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถทำการบอกขนาดในส่วนของตัวโหมด Detailing Mode เองนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะครับ